สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยภาพยนตร์ช่องดูอะไรดี ลูน่ามีภาพยนตร์แนวฆาตกรรมจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของคุณป้าแม่บ้านเงาๆที่คุยกับเครื่องปั่นพูดได้ เป็นความผูกพันแบบแปลกๆแต่ก็น่ารักดี เธอไปแจ้งความเรื่องสามีเธอหายตัวไป8วันแล้ว ตำรวจรับแจ้งความก็ถามว่ามีเรื่องขัดแย้งอะไรกัน หรือเขาหนีไปกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า เธอยืนยันว่าไม่มีทาง สามีเธอเป็นคนซื่อสัตย์และขยันทำงาน พวกเขาจึงให้นักสืบมาช่วยคดีนี้ นักสืบก็กัดไม่ปล่อย มั่นใจว่าคุณป้าแม่บ้านคนนี้ต้องฆ่าสามีตัวเองไปแล้วแน่ๆ สุดท้ายจะลงเอยอย่างไร ไปฟังสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Reflections of a Blender เข้าฉายในปี 2010 กันนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นลูน่าขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดูอะไรดีด้วยนะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นในกรุงเซาเปาโลประเทศบราซิล เอลวิล่า คุณป้าวัย 60 กว่าได้ไปที่โรงพัก เพื่อแจ้งความเรื่องที่เอลโนเฟร สามีวัย 67 ที่แต่งงานอยู่กินกันมา 40 กว่าปี หลังจากเขาออกไปตลาดในตอนเช้า ก็หายตัวไปนับได้ถึงตอนนี้ก็ 8 วันแล้ว ตำรวจจึงถามว่าเขามีปัญหาอะไรไหม หรืออาจไปหาลูกหรือเปล่า เธอจึงบอกว่าทุกอย่างปกติดี โอโนเฟรเป็นคนธรรมดาขยันทำงานสุขภาพแข็งแรง ไม่มีปัญหาทางจิต ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่มีศัตรูที่ไหน เพราะใครๆต่างก็รักเขา และไม่มีลูก ตำรวจจึงบอกว่าบางทีเขาอาจหนีไปมีเมียใหม่แล้วก็ได้ เอลวิล่าจึงเถียงว่าไม่มีทาง เพราะสามีของเธอเป็นคนซื่อสัตย์ ตำรวจจึงรับแจ้งความโดยบอกว่าจะมอบหมายให้นักสืบฟูอินยาช่วยสืบให้ และได้บอกว่าในกรณีแบบนี้ผู้ต้องสงสัยคนแรกคือตัวเธอเอง เมื่อเอวิล่ากลับมาถึงที่บ้าน เครื่องปั่นที่อยู่บนหลังตู้เย็นก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมหายไปนาน เธอจึงบอกกับเครื่องปั่นว่าตำรวจสงสัยว่าเธอมีส่วนในการหายตัวไปของโอโนเฟร เพราะหลังจากแจ้งความแล้วก็สังเกตเห็นฟูอินยาที่เป็นนักสืบก็เริ่มเฝ้าดูเธอทันที ไม่ว่าจะโบสถ์หรือไปซื้อของก็ยังคอยตาม จากนั้นเธอก็บอกเครื่องปั่นว่าจะปั่นอะโวคาโด เครื่องปั่นจึงพยายามอิดออดบอกว่าไม่ค่อยสบาย เอลวีล่าจึงบอกว่าเลิกอดครวญได้แล้ว มีหน้าที่ปั่นก็ปั่นไป พร้อมกับหยิบค้อนมาขู่ว่าหากงอแงจะทุบให้พัง เครื่องปั่นจึงทำงานพร้อมกับแกล้งผิวปากด้วยอารมณ์ที่ดี เพราะกลัวจะถูกทุบ เมื่อเอลวีล่ากินเข้าไปก็รีบคายออกมาเพราะรสชาติไม่ได้เรื่อง จึงถามเครื่องปั่นว่าน่าจะแอบเติมอะไรลงไป ซึ่งเครื่องปั่นก็ปฏิเสธ ขณะที่เถียงกันจู่ๆเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้น เมื่อเอวิล่าไปเปิดประตูก็พบว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่มาส่งจดหมายพร้อมกับถามว่าโอโนเฟรกลับมาหรือยัง เอวิล่าจึงชวนเขาเข้าบ้าน เมื่อเห็นว่ามีอะโวคาโดปั่นจึงขอกิน ซึ่งเขาก็ชมว่ามันอร่อยมาก ทำให้เอวิล่าแปลกใจ เพราะเธอกินแล้วรสชาติไม่อร่อย จากนั้นบุรุษไปรษณีย์ได้บอกกับเธอว่าเขาเคยเห็นโอโนเฟรไปแอบเจอกับพยาบาลสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีการแสดงออกในเชิงชู้สาว หลังจากที่โอโนเฟรหายตัวไป เขาก็ได้ไปถามพยาบาลคนนั้น ซึ่งเธอก็ไม่ได้เจอโอโนเฟรด้วยเช่นกัน เอลวิลล่าจึงบอกว่าเธอไม่เชื่อเด็ดขาด เพราะสามีไม่เคยมีพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วรีบไล่บุรุษไปรษณีย์ออกจากบ้าน เอวิล่ารู้เรื่องสามีกับพยาบาลอยู่ก่อนที่บุรุษไปรษณีย์จะมาบอกแล้ว แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้และไม่เชื่อ จากนั้นหนังก็พาย้อนกลับไปตอนที่เอวิล่ากับโอโนเฟรเปิดร้านขายน้ำปั่นเล็กๆอยู่ในเมือง อยู่มาวันหนึ่ง ใบมีดเครื่องปั่นเสียจึงทำให้เครื่องปั่นเริ่มฟังเสียงมนุษย์ และรับรู้มากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถเข้าใจสื่อสารได้ เมื่อโอโนเฟรซื้อใบมีดมาเปลี่ยนใหม่ ก็ทำให้เขารู้สึกแข็งแรงและฉลาดมากขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นานร้านก็ปิดตัวลง โอโนเฟรจึงพาเครื่องปั่นกลับไปที่บ้านเพื่อใช้งานในครัว ในช่วงแรกเครื่องปั่นรู้สึกไม่ค่อยสนุกมากนัก เพราะจากที่ได้ฟังผู้คนหลากหลายพูดคุยกัน แต่ตอนนี้ยังมาฟังเสียงแม่บ้านแก่ๆบ่น ถึงแม้บางครั้งมีเนล่าที่เป็นเพื่อนบ้านที่มาคุยด้วย แต่ก็คุยเรื่องเดิมๆ อยู่มาวันหนึ่งโอโนเฟรที่เพิ่งได้งานใหม่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ได้บอกกับเอวิล่าต้องเอาของที่ขนจากร้านไปขายบ้าง เพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย เพราะอีกหลายอาทิตย์กว่าเงินเดือนจะออก ซึ่งเขาเลือกจะเก็บเครื่องปั่นเอาไว้ให้เอวิล่าใช้งาน เช้าวันต่อมาเอวิล่าก็หกล้มจนขาหัก ในช่วงที่ต้องรักษาตัวโอโนเฟรก็คอยดูแลเป็นอย่างดี เมื่อเขาเห็นว่าเมียรู้สึกเหงา เพราะกลางคืนเขาต้องไปทำงาน ส่วนกลางวันก็นอนหลับ จึงบอกว่าทำไมไม่สตาฟสัตว์ขายอย่างที่เคยทำสมัยก่อน ซึ่งเธอก็ตกลง เช้าวันต่อมาหลังจากโอโนเฟรออกกะ จึงไปซื้อกระต่ายมาให้ เอวิล่าจึงเฉือนหนังออกเพื่อนำไปสตาฟ ขณะที่เอวิล่าเผลอหลับบนโซฟาก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ เธอพยายามมองหาว่าเสียงมาจากไหน แต่ก็ไม่เจอใคร จนเครื่องปั่นต้องบอกว่าเขาเป็นคนเรียกเอง เอวิล่าเข้าใจว่าผีหลอก จึงบอกว่าจะสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าให้ อย่าได้มารบกวน โอโนเฟรที่ลงมาเจอจึงบอกว่าคิดไปเอง เป็นความกลัวที่เกิดขึ้นในจิตใจเท่านั้น หลังจากโอโนเฟรออกไปทำงาน เครื่องปั่นก็เรียกเธออีก พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องกลัว เขาแค่อยากลองพูดคุยเท่านั้น ซึ่งครั้งนี้เอวิล่ามั่นใจว่าไม่ได้หูฝาดและคิดไปเอง จึงลองคุยดูทำให้รู้ว่าเครื่องปั่นพูดได้จริงๆ และเริ่มอธิบายเรื่องต่างๆที่เครื่องปั่นตั้งคำถามจากความสงสัย ขณะเดียวกันมิเนล่าเพื่อนบ้านก็มาเยี่ยม แล้วอาสาพาเธอขึ้นไปนอนบนห้องทำให้เครื่องปั่นรู้สึกเซ็ง เพราะกำลังคุยกันสนุกๆ หลายวันต่อมาหลังจากเอวิล่าหายดีจนถอดเฝือก ขณะที่เธอพูดคุยกับมิเนล่าและบุรุษไปรษณีย์เรื่องขายสัตว์สตาฟที่ช่วยสร้างรายได้เป็นอย่างดี โอโนเฟรลก็มาบอกข่าวร้ายว่าเจ้าหน้าที่ได้สั่งห้ามไม่ให้สตาฟอีกต่อไป เพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย หากถูกจับได้จะต้องติดคุก ภาพตัดกลับมาหลังจากเอวิล่าไปแจ้งความฟูอินย่าที่ตามไปทุกที่ก็ได้มาหาที่บ้านแล้วเดินดูไปทั่วเพื่อหาร่องรอย พร้อมกับถามว่าเขาหายไปโดยไม่เอาเสื้อผ้าไปเลยเหรอ แล้วชอบดื่มบ้างหรือเปล่า เอวิล่าจึงบอกว่าจู่ๆเขาก็หายไปดื้อๆเสื้อผ้าจึงยังอยู่ในตู้ ส่วนเรื่องดื่มก็ดื่มเบาๆในผับกับเพื่อนอาทิตย์ละครั้งเท่านั้น จู่ๆเสียงทำงานของเครื่องปั่นก็ดังขึ้น เมื่อเข้าไปในครัวก็พบว่าเครื่องปั่นกำลังปั่นบีทรูทที่เอวิล่าใส่ทิ้งไว้ เอวิล่าจึงบอกว่าเครื่องปั่นไม่ค่อยดี มันชอบทำงานเอง ฟูอินย่าจึงเทดื่มแล้วเริ่มใช้จิตวิทยาพูดกดดันให้เอวิล่าสารภาพว่าเป็นคนฆ่าสามี หลังจากนั้นเขาก็ไปดูสวนผัก แล้วก็ถามว่าเขาฝังโอโนเฟรไว้ที่นี่ใช่ไหม แล้วคิดจะขุดดู เอวิล่าจึงบอกว่าหากทำแปลงผักพัง ถ้าจะส่งบิลค่าเสียหายไปให้ผู้กำกับ เขาจึงไม่กล้าขุด เมื่อฟูอินย่ากลับไปที่โรงพักแล้วเล่าให้คนอื่นๆฟัง ก็ถูกหัวเราะเยาะใส่ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ และมุ่งมั่นจะค้นหาความจริง เพราะเชื่อว่าเอวิล่าเป็นฆาตกร มิเนล่าที่อยู่บนระเบียงบ้านแล้วเห็นเหตุการณ์จึงแนะนำให้เอวิล่าแจ้งทนายฟ้อง แต่เอวิล่าก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ จากนั้นเธอก็เข้าไปในบ้าน แล้วถามเครื่องปั่นว่าทำไมจู่ๆจึงทำงานตอนตำรวจมา เครื่องปั่นจึงบอกว่าเพราะเขารู้สึกประหม่าจึงไม่รู้จะทำยังไง เพราะกลัวว่าเอวิล่าจะติดคุกในข้อหาฆ่าสามีตัวเอง เอวิล่าจึงพูดติดตลกว่าหากเธอติดคุกเครื่องปั่นก็ต้องติดด้วย เพราะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด หนังพาย้อนกลับไปในอดีต อยู่มาวันหนึ่งโอโนเฟรได้โกนหนวดโกนเคราไปทำงานกะกลางวัน ทั้งที่ปกติเข้ากะกลางคืนมาโดยตลอด ซึ่งเขาบอกกับเอวิล่าว่าต้องทำโอทีและได้แอบเอาเครื่องปั่นไปขาย พอเอวิล่าพบว่าเครื่องปั่นหายไป จึงรีบวิ่งตามแต่ไม่ทัน หลังจากเลิกงานโอโนเฟรก็กลับมาพร้อมกับเครื่องปั่น โดยบอกว่าไม่มีใครซื้อ เอวิล่าจึงถามว่าแล้วหายไปไหนมา แถมผิวยังกลายเป็นสีแทน โอโนเฟรจึงบอกว่ายามคนอื่นๆลากันหมด เขาจึงต้องเข้ากะแทน ส่วนผิวแทนก็มาจากการตากแดด เพราะเข้ากะกลางวัน จากนั้นจึงขอตัวไปนอนด้วยความเหนื่อย วันต่อมาเอวิล่าได้ชวนเครื่องปั่นคุย เขาจึงบอกว่าไปเห็นทะเลมา แต่ไม่ค่อยชอบเพราะมีน้ำเยอะ และเสียงคลื่นดังมากเกินไป เอวิล่าจึงถามด้วยความสงสัยว่าไปได้ยังไง เครื่องปั่นจึงเล่าว่าโอโนเฟรพาไปขายให้กับเพื่อนๆ แต่เขาไม่ยอมทำงาน จึงไม่มีใครซื้อ โอโนเฟรจึงนำเขาไปโยนใส่บ่อล้างรถของผู้หญิงคนหนึ่ง จากนั้นทั้งสองได้พากันไปเที่ยวที่ชายหาด เอวิล่าจึงบอกว่าไม่เข้าใจ และไม่เชื่อสิ่งที่เครื่องปั่นพูด เครื่องปั่นจึงบอกว่าหากไม่เชื่อก็ไปดูเองที่ชายหาด เพราะเขาได้ยินโอโนเฟรกับผู้หญิงคนนั้นนัดกันว่าวันนี้จะไปอีก เอวิล่าจึงโทรไปเช็คที่ทำงานจึงรู้ว่าโอโนเฟรลางาน4วัน เธอจึงตามไปดูที่ชายหาด หลังจากเดินหาอยู่สักพัก เอวิล่าก็เจอภาพบาดตาบาดใจ เมื่อเห็นโอโนเฟรเล่นน้ำทะเลกับหญิงสาวอย่างมีความสุข สวีทหวานแหวว ในคืนนั้นเมื่อโอโนเฟรกลับมาถึงบ้าน แล้วเข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย เอวิล่าจึงใช้เหล็กแหลมที่เป็นอุปกรณ์สตัฟสัตว์จ่อไปที่หูของโอโนเฟร แล้วใช้ส้นรองเท้าตอกเข้าไป ทำให้โอโนเฟรตายคาที่ทันที เอวิล่านำศพไปชำแหละเป็นชิ้นๆ แล้วนำใส่เครื่องปั่นบดจนละเอียด จากนั้นก็เอาไปเททิ้งในอ่างล้างจานส่วนกระดูก เธอก็สั่งให้เครื่องปั่นปั่นจนละเอียด ถึงแม้จะเป็นเรื่องยากแต่เครื่องปั่นก็ทำจนสำเร็จ ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ฟูอินยาก็ยังตามสืบอย่างไม่ลดละ โดยได้ไปสอบถามมิเนล่าว่าเคยเห็นเอวิล่ากับโอโนเฟรทะเลาะกันบ้างไหม มิเนล่าจึงบอกว่าทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะกัน แถมยังรักกันดี โดยเฉพาะโอโนเฟรเอาใจใส่เอวิล่าเป็นอย่างมาก จากนั้นฟูอินยาจึงไปสอบถามบุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์จึงบอกเรื่องที่เขาแอบเห็นโอโนเฟรไปกุ๊กกิ๊กกับพยาบาลสาว ฟูอินยาจึงไปถามพยาบาล เธอจึงเล่าว่าโอโนเฟรถูกที่ทำงานส่งมาตรวจร่างกาย พอเจอกันก็คลิกทันที หลังจากความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้น โอโนเฟรก็สัญญาว่าจะเลิกกับเมียแล้วมาอยู่ด้วย แต่จู่ๆเขาก็หายตัวไป ซึ่งเธอคิดว่าอาจเป็นเมียเขาที่เป็นคนฆ่า ฟูอินยาจึงไปถามเอวิล่าว่าทำไมไม่บอกเขาเรื่องพยาบาล เธอจึงบอกว่ามันสำคัญตรงไหน เพราะเธอไปแจ้งความก่อนที่จะรู้เรื่องราวจากบุรุษไปรษณีย์ และที่ไม่บอกเพราะเธอไม่เชื่อคำพูดของบุรุษไปรษณีย์ ฟูอินยากลับไปที่สถานีตำรวจก็บอกทุกคนว่าเอวิล่าฆ่าโอโนเฟรอย่างแน่นอน พร้อมกับยกทฤษฎีมาสารพัด แต่ก็ถูกเพื่อนร่วมงานพูดแย้งได้หมด เขาจึงเชื่อทฤษฎีที่ว่าเอวิล่าน่าจะใช้อุปกรณ์สตัฟสัตว์แทงหู ก่อนที่จะแล่ศพแล้วนำทุกส่วนไปใส่ในเครื่องปั่น หัวหน้าที่เริ่มรู้สึกรำคาญ เพราะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ จึงบอกว่าไม่มีเครื่องปั่นที่ไหนที่จะปั่นกระดูกจนละเอียดได้ เช้าวันต่อมาขณะที่เอวิล่าทำความสะอาดห้องครัวอย่างมีความสุข มิเนล่าก็มาอวดชุดทำงานใหม่ โดยบอกว่าเธอไม่ได้ใส่กางเกงใน เพราะรอยตะเข็บจะทำให้ชุดไม่สวย พร้อมเปิดกระโปรงให้ดู เมื่อเครื่องปั่นเห็น จึงคิดว่าน่าจะศึกษาเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เพิ่มเติม แต่ที่แน่ๆตอนนี้เขารู้แล้วว่าการส่งคนไปอยู่ใต้รากมะม่วงต้องทำยังไง แต่อย่างไรก็ตาม หากให้เขาเลือกก็จะขอเลือกเป็นอุปกรณ์ในครัวแบบปกติธรรมดาจะดีกว่า เพราะไม่ต้องรับรู้หรือรู้สึกอะไรเลย และแล้วภาพยนตร์ก็จบลง เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ เป็นหนังฆาตกรรมที่ดูแล้วไม่ค่อยรู้สึกน่ากลัวเท่าไหร่ คือดูทีแรกก็แอบสงสัยแล้วแหละ ที่บอกว่าน้ำปั่นไม่อร่อย รสชาติไม่ดี มันก็น่าจะต้องไปปั่นอะไรก่อนหน้านั้นมานะสิ ถึงได้ทำให้เสียรสชาติของน้ำผลไม้ไป ลูน่าแอบคิดว่า ถ้าลูน่าจะมีอุปกรณ์ครัวที่สามารถพูดได้ ลูน่าอยากจะคุยกับอะไรดีนะ ต้องเป็นตู้เย็นแน่เลย ลูน่าจะเดินไปเปิดตู้เย็นและยืนคุยด้วยทั้งวันน่ะ นอกจากจะเย็นแล้วยังอิ่มอีกด้วยค่ะ <laughs> เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการสปอยภาพยนตร์เรื่องต่อไป ที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี และที่แห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัด ไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้กระทั่งรับชมภาพยนตร์นั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับพวกเรา ที่นี่ ช่องดูอะไรดี